อ่าตอนนี้นะคะเรากำลังจะมา ทดสอบการใช้งานนะคะ ไฟหน้า auto high beam ค่ะ ก็คือเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัตินะคะ ตอนนี้นะกำลัง ใช้งานอยู่นะคะ สังเกตได้จากตัวหน้าจอนะคะ จะมีสัญลักษณ์ไฟสูงขึ้นนะคะ แล้วก็ไฟเราสูงอยู่นะคะ ตอนนี้เนี่ยลงแล้วนะคะ เมื่อตรวจจับว่ามีรถมาข้างหน้านะ ลงอัตโนมัตินะคะ แล้วตอนนี้ก็ขึ้นแล้วค่ะ พอในระยะ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ ถ้าไม่มีรถสวนมานะ หรือไม่มีรถข้างหน้านะคะ เขาจะไฟสูงให้เราเลย แล้วก็ไฟนีออนข้างทางนะ นี่เดี๋ยวเราจะขับไปเจอไฟนีออนนะคะ ข้างทาง ตรวจจับแล้วนะคะ ไม่ ไม่เอาไม่เอาไฟลงนะคะสำหรับไฟนีออนนะ ต้องเป็นไฟรถเท่านั้นนะคะ เนี่ยไฟนีออนข้างหน้าไม่เอาลงนะคะ ยังเป็นไฟสูงอยู่ อ่ะไฟมาแล้ว รถมาแล้วลงแล้วค่ะ อ่านี่ก็คือการใช้งานนะคะ ซึ่งดีมากๆต่อการเดินทางตอนกลางคืนนะ เพราะว่าถนนนะคะ บางจุดบางช่วงเนี่ย มันไม่มีไฟนะคะ มันทำให้อันตรายเกิดอันตรายได้นะคะ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยชัด ส่วนเอ่อ option นี้นะคะ ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะ ดีนะคะสำหรับคนขับรถตอนกลางคืน